นี่น่ากินมากทุกคน ฉันก็ที่จ้ำกินแหละ กินแบบบ้านเฮา แซ่บ กินสองคนตายายพี่น้อง แซ่บบอกแกงขี้เหล็ก เห็นพ่ออยากกินหลายรอบแล้ว
จับดินไงไปเฮ็ดสวน
แม่น อืม เอา
เดี๋ยว อืม
แกเองมัน
ต้องเหตุผล
สวีทโทษ
อืม
เพิ่นบ่อยากสวีทพี่น้อง
แกงจิ้มหอยปลาดุก
เอออ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุกพี่น้อง แซ่บๆ พี่ตากินอ่อมปลาดุก พี่ตึงกินแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ แซ่บๆพี่น้อง
อุทิศตัวตั้งแต่ลูกป่วยก็บอกว่าไม่กินเนื้อใหญ่สัตว์ใหญ่
ไม่กินสัตว์ใหญ่ตั้งแต่ ลูกสาวคนเล็กเกิดพี่น้อง สุขภาพเขาไม่ดี ตั้งแต่เกิดเลย แม่กับลูกก็เลยไม่กินสัตว์ใหญ่ เมื่อนี้กินอาหารอาหารอีสานบ้านเฮากะ กินแบบธรรมชาติบ้านเฮาบ่ต้องพิธีรีตองเนาะกินอยู่ในบ้าน กินให้อร่อย
ความ อุ้ยแม่
คุณแม่แขกรับเชิญ คุณแม่ก็น้องกระต่ายสุดหล่อของบ้านเรา
ทำเหมือนเอ็นแก้วเลย
อืม เป็นเขาขายมันแพงอยู่นะ
อืมเอ็นแก้วนะ
อืม
แป้งอยู่ได้ละแซ่บ อืมเคี้ยวแบบ นุ่มนิ่มตึบๆ ปั้นเดียวอยู่อีหลี หน่อไม้เหมือนถ้าไม่ได้จองก็ไม่ทัน
เบิร์ดมันหรอมองแบบเนาะ
อืม
ร้านร้านที่เราเคยกินประจำทุกคน ร้านอาหารอีสานอร่อยอร่อย
คนแก่นะทำกับข้าวอร่อย
ผู้เข้า ผู้สูงวัย
มันจะอร่อยโมันจะดราม่า
ค่ะ บอกลูกกับพ่อบ้านว่า ซื้อข้าวมาหกห่อพี่น้อง ห่อเดียวจอดเลย
บางร้านขายข้าวเหนียวใน
แกงอ่อมปลาดุกแซ่บหลาย
ได้รสชาติแบบมันทำเข้มข้นเขาแบบ อ่า
บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย